วันนี้นะพอดีผมมีเรื่องที่รับปากไว้แต่เมื่อคืนพอดีเมื่อคืนกลับดึกนะครับก็คือวันนี้ ช่วงนี้รัฐบาลเพื่อไทยนะครับ ก็ อาจจะบริหารงาน ไม่เป็นที่ประทับใจ นะครับเห็นไหมหลายเรื่องที่พูดไว้แล้วก็ทำไม่ได้ นะไม่มีสรุป ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่ใช่ไหมก็เหลาลงไปกลายเป็นบ้องกัญชา วันนี้เพื่อไทยได้เห็นแล้วว่าศักยภาพในการที่จะกอบกู้ประเทศนี้ วันนี้ยังมองไม่เห็น ก็เลยมีกระบวนการกลุ่มอำนาจเก่า จะเริ่มเห็นมีโพสต์นะครับซึ่งดูแป๊บเดียวก็รู้ว่านี่เป็นกระบวนการ ไอ โอ นะครับของกลุ่มอำนาจเก่า ที่พยายามจะพูดถึงความดีของลุง พยายามจะเรียกร้องให้ลุงกลับมาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คงเป็นการดิ้นเฮือกสุดท้าย นะครับของ กลุ่มอำนาจเก่า นะผมไม่เชื่อหรอกครับว่าไอ้โพสต์เหล่านี้จะเป็นโพสต์ที่มาจากจริงใช่ไหมแม้แต่ในโพสต์ของผมเองก็มีคนที่มาเชียร์เพื่อไทยเต็มหมดเลยครับเรากดเข้าไปดูนะครับ ก็เป็นเพจตั้งใหม่นะโอ้ตั้งชื่อให้แบบเหมือนคนจริงเลยนะ นะ ตั้งชื่ออะไรนะศิริลักษณ์ เจริญวงศ์ชัยอะไรเงี้ยนะดูว่าเป็นคนเลยใช่ไหมครับ แต่พอกดเข้าไปดูโปรไฟล์นะมีเพื่อนอยู่ไม่เกินห้าสิบคนแล้วก็เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวที่เข้ามาเชียร์นะ ไล่เช็คไปเช็คมาเอาเข้ามานะเป็น ไอ โอ มาปลุกปั่นในที่ผมเวลาผมโจมตีหรือว่าพูดวิจารณ์เพื่อไทยเนี่ยจะมีพวกนี้มาปกป้องตลอดแล้วเข้าไปดูนะแล้ววันนี้มันไงคนที่มาโพสต์แบบนี้นะที่จะเรียกร้องเอาลุงกลับเนี่ยครับ หรือว่าสมัยลุงยุคลุงนี่มีทองเต็มตัวตอนนี้ขายทองกินหมดแล้วนะยุคลุงมีรถเก๋งขับตอนนี้ก็ต้องขายรถเก๋งรถยนต์ยึดแล้วนี่คือแบบพวกนี้นะคือดูแป๊บเดียวก็รู้ว่านี่คือกระบวนการ กลุ่มของกลุ่มอำนาจเก่าที่พยายามจะล้มรัฐบาลชุดนี้นะ อ่าอันนี้เอา คือสังคมไทยเนี่ยมันเป็นสังคมของการ สร้างภาพ เพื่อหาประโยชน์เข้าตัวแล้วก็เป็นสังคมของการใส่ร้ายป้ายสี อ่าอ่าอย่างผมบอกเลยผมไม่ชอบทั้งรัฐบาลลุงแล้วก็รัฐบาลนี้ นะ อันนั้นวันนี้ไอ้วิธีการแบบนี้ผมว่าควรจะเลิกได้แล้วนะ เออ เอาเหตุผลนะ รัฐบาลชุดที่แล้วนะที่คุณกำลังถามหากันเนี่ยครับที่พวก ไอ โอ กำลังตั้งโพสตั้งสร้างกระแสเนี่ยครับ คือก็ดูแว็บเดียวรู้คือเจตนาจะล้มรัฐบาลชุดนี้เพื่อต้องการจะปลุกกระแสปลุกม็อบปลุกอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ แต่สำหรับผมรัฐบาลชุดแล้วคือคนที่ทำลาย ทำลายกฎหมาย เพราะอะไรครับเพราะเป็นคนฉีกรัฐธรรมนูญไง เป็นคนยึดอำนาจนี่ใช่ไหม นั้น รัฐบาลนี้เป็นที่ต้องการได้ไงในเมื่อหนึ่งคุณเป็นคนฉีกรัฐธรรมนูญ คุณเป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญ นะครับ คุณเป็นคนสร้างรัฐธรรมนูญฉบับสืบทอดอำนาจ อ่าใช่ไหม คุณทำลายกระบวนการยุติธรรมด้วย ก็เลยงงว่ามันมีไอ้กลุ่มคนที่จะเรียกร้องให้ลุงกลับมาเนี่ยมันมันมีจริงหรือเปล่า นะหรือลุง ทีมงานของลุงหรือเปล่าเนี่ย ผมขอตั้งเป็นข้อสังเกตนะ ดังนั้นไม่ใช่มองกันแค่ว่าพอคนนี้ไม่ดีก็ต้องเอาคนเก่าเลยนะทำไมไม่เอาใหม่เลยล่ะครับ เออ เอาง่ายๆครับนายก รัฐบาลที่แล้วเนี่ย คุณว่าเขาอยู่ในตำแหน่งกี่ปี และรัฐธรรมนูญเขียนให้อยู่กี่ปี ขนาดกฎหมายเขียนไว้ชัดเจนนะ ก็ยังมีเทวดามาตีความ จนกระทั่งสามารถทำผิดกฎหมายได้เนี่ย เอานะวันนี้ผมตั้งเป็นคำถามนี่ว่าวันนี้ที่คนที่เรียกร้องลุงเนี่ย ลุงอยู่กี่ปีแล้วกฎหมายอยู่กี่ปี เออนะครับ แล้ววันนี้การที่คุณทักษิณกลับมาเนี่ยนะครับ ใครเป็นคนพากลับมา ใครเป็นคนพากลับมา ใครเป็นคนเสนอชื่อ ใครเป็นคนขอพระราชทานอภัยโทษ แล้วหลังจากคุณทักษิณมาอยู่เมืองไทยแล้วทำไมคุณทักษิณไม่เข้าสู่กระบวนการอย่างปกติ อ้างโกงอ้างป่วยใช่ไหมนอนอยู่โรงพยาบาลแล้ววันนี้คุณทักษิณมีอาการอะไรบ้างที่บอกว่าเขากำลังป่วย อ้าวใช่ไหมครับเนี่ยแล้วเนี่ยถามเนี่ย มันเป็นกระบวนการสมคบคิดหรือเปล่า เออนะ คุณทักษิณกลับมาไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวเลย แล้วตอนนี้คุณทักษิณกลับมาใครเป็นรัฐมนตรีนายกรักษาการ ใครอ่ะเห็นไหม แล้วนี่คุณกำลังจะเรียกร้อง ว่าดีกว่าดีกว่ายังไงอ่ะดีกว่าในด้านอะไรครับด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจด้านการเมือง ด้านคุณธรรมด้านมโนธรรม มีอะไรบ้างที่ ถึงจะอยากจะเรียกร้องให้ลุงกลับมากันเนี่ย ยังไม่เข็ดยังไม่พอเหรอ เมื่อไรจะโตกันทันทีคนไทย เออนะครับ เศรษฐกิจนะครับนะ เอาเดี๋ยวย้อนไปนะครับนะ เรามีนายกมาแล้วเนี่ยครับ ยี่สิบแปดคน ประเทศไทยนะตั้งแต่ที่มี ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองไปครับเรามีนายกมาแล้วยี่สิบแปดคน ครับคุณลุงเนี่ยเป็นนายกคนที่ยี่สิบเก้านะ ใช่ไหมครับ นายกทั้งยี่สิบแปดคนนะครับ ยัง นายกทั้งยี่สิบแปดคนสร้างหนี้ประเทศรวมกันเลยนะรวมกันในยี่สิบแปดคนนะ ทำหนี้ทิ้งไว้ห้าล้านล้านบาท แต่นายกคุณลุงนี่ครับอยู่เก้าปีครับ เก้าปีนะคนเดียวนะ ทำหนี้ไว้ หกจุดห้า ล้านล้าน เยอะไหม เยอะกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านล้านเลยนะ นี่ครับนี่คือนี่คือผลงานนะเออ แล้ววันนี้ประเทศไทยนะเก้าปีนี้มีการส่งเสริมด้านใดบ้าง ด้านการศึกษา ด้านนวัตกรรม ด้านสังคมด้านเศรษฐกิจ มีอะไรบ้าง ที่เป็นผลงานช่วยบอกนะที่คุณจะมานั่งทำกระบวนการ IO ที่จะเรียกลุงกลับมากันเนี่ย นะเพื่ออะไรเพื่อที่จะล้มเพื่อไทยนะ คือล้มเพื่อไทยก็ล้มไปไม่ว่ากันนะเขาก็ทำไม่ได้ก็ก็ก็ต่อต้านเขาไล่เขาแต่มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้อง เอาเพื่อไทยไปแล้วก็เอาลุงกลับไม่ไม่ใช่ เออ แล้วไม่ต้องถามผมว่าผมจะทำยังไงผมก็ไม่มีปัญญา เพราะคนที่จะไปแก้ปัญหาประเทศชาติได้ต้องไปเป็นนายกก่อนซึ่ง ผมไม่มีวาสนานะอย่าถามคำถามโง่ๆแบบนี้ ให้ผมเป็นนายกสิ ผมจะทำให้ดูแต่ผมมันไม่มีวาสนาหรอกนะฉันอย่าถามคำถามโง่ๆแบบนี้ เออมึงอย่ามาประชดใส่กูดิ เออถ้าเป็นมาร์คมาร์คก็ทำไงไม่ต้องท้าเป็นกูเพราะมันไม่มีวันเกิดขึ้นได้ เออ ผมเบื่อมนุษย์แบบนี้คุณออกไปไปอย่าเข้ามา ผมกำลังวิเคราะห์ให้ฟังไงพูดให้คิดไงช่องนี้เป็นช่องความคิดพูดให้คิดไม่ได้พูดให้เชื่อ ว่าไอ้สิ่งที่กำลังเล่นกันตอนนี้คืออะไรครับกำลังสร้างกระแสเนี่ย นะครับ ที่กำลังสร้างมาเนี่ยโอ้โหสมัยลุง ขับรถ ตอนนี้ขับเกวียนอะไรเงี้ยคือแบบ มองแวบเดียวนะก็รู้แล้วว่านี่คือกระบวนการล้มกันนะ เออเห็นไหม ประเทศเราไม่มีนวัตกรรมอะไรเลยนะครับ นอกจากนวัตกรรมบัตรคนจนใช่ไหมครับนี่เป็นนวัตกรรม อ่าบัตรคนจนแจกเงินนี่คือนวัตกรรมทางการบริหาร นะมาตรการต่างๆที่ใช้ภาษีไปอุ้ม คนละครึ่ง แต่มาเที่ยวด้วยกันใช้เงินหลวงเพื่อหลอกล้วงเงินจากกระเป๋าประชาชน เนี่ยทุกอย่างล้วนแต่เป็นภาพลวงตาไง แล้วตกลงว่าลุงดียังไงอ่ะดีกว่ารัฐบาลนี้ยังไง สำหรับผมไม่เอาทั้งคู่นะ ประเทศเราเนี่ยไม่มีการเสริมสร้างสมรรถภาพทางด้านการแข่งขัน นะด้านการแข่งขันวันนี้เราก็พ่ายแพ้หมดรูปในเรื่องของสินค้าเกษตรเราก็พ่ายแพ้ประเทศเพื่อนบ้านหมดแล้ว เพราะว่าต้นทุนการผลิตเราสูงผลผลิตต่อไร่ต่ำ ใช่ไหมนะด้านศักยภาพการแข่งขันคือสินค้าของไทยวันนี้เริ่มสูญเสียความสามารถในการแข่งขัน การแข่งขันในตลาดโลกก็คือหนึ่งคุณภาพและราคา แต่ของเราวันนี้คุณภาพอาจจะโอเคอยู่แต่ราคามันไม่ได้ครับ มันมีสินค้าคุณภาพเดียวกับเราแต่ว่าถูกกว่า แล้วจะไปแข่งขันกับใครได้ใช่ไหมครับ เออ ดังนั้นความสามารถในการแข่งขันเราไม่มีเลยไม่ว่าจะทางด้านการท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวของเราเนี่ยถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ยผมมาสู้เขาไม่ได้นะ แต่ที่เขามาเที่ยวประเทศไทยเพราะเขาไม่เคยมา แต่ถามว่าถ้าเขามาแล้วนะครับสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวนะ ไม่เหมือนเพื่อนผมนะที่มันมาเนี่ยมันคือมาท่องราตรีอย่างเดียวเนี่ยอย่างอื่นไม่มีอะไรเลยนะที่ทำให้คนมาแล้วกลับมาซ้ำ เออไอ้เพื่อนผมที่มาทุกปีเพราะว่ามันชอบบรรยากาศแบบไทยๆ มันชอบบรรยากาศแบบการดื่มเหล้าสังสรรค์ปาร์ตี้ทั้งคืน นะครับเพราะอยู่ที่นั่นก็ทำแบบนี้ไม่ได้ ก็กลับมาที่นี่ก็เลยเที่ยวแหลกนะครับ เที่ยวเสร็จก็จะมีสาวๆมาห้อมล้อมเขาก็ชอบ นะครับ แล้วก็บางคนก็ขอตามก็ไปถึงห้องเองก็ว่ากันไปอ่าก็เป็นอาชีพ นะครับเขาบอกทำไมมันถูกจังวะ อ่าใช่ไหม เออนะอันนี้คือสิ่งที่เขามานะแต่ถ้าสถานที่ท่องเที่ยวด้านอื่นๆนี่ ไม่มีใครมาเพื่อจะมาเที่ยวซ้ำ ขนาดไอ้คนที่ไปนอนกับมันเนี่ยก็ไม่เคยซ้ำเหมือนกันมันก็มันก็ไม่ซ้ำ <laughs> มันก็ไปมาเรื่อยๆนะมันนั่งกินมันกินใช้จ่ายอย่างนี้นะมีผู้หญิงมานั่งด้วย มันก็ถามว่าใครจะกลับไปกับมันไหมก็ผู้คนแยกกันอาสานะมันก็เลือกไปคนหนึ่งแล้วก็กลับไปนี่คือเรื่องจริงนะ ที่เล่าให้ฟังดื้อๆนี่แหละครับ เห็นไหม เออขนาดผู้หญิงก็ยังไม่อยากซ้ำเลย เพราะความประทับใจไม่มีหรือเปล่าไม่รู้แล้วสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยมีหลายแห่งครับที่คนเคยเขาไปเพราะเขาไม่เคยไป แต่หลังจากไปแล้วให้ไปซ้ำหรือเปล่าไม่ไปอะไรเงี้ย ดังนั้นศักยภาพทางการแข่งขันประเทศเรามันไม่มี แล้วนี่ประชาชนครับ เป็นหนี้เนี่ย ภายใต้การบริหารงานของลุงเนี่ย ประชาชนไม่มีใครรวยขึ้นมีแต่หนี้มากขึ้นครับ ตอนนี้หนี้ภาคครัวเรือน สิบหกจุดห้า ล้านล้าน สิบหกจุดสี่ สิบหกจุดห้า ราวๆนี้แหละครับนะเท่าที่ตัวเลขที่สามารถจับออกมาได้แต่ความเป็นจริง ถ้ารวมนอกระบบไปผมว่าน่าจะเกินจากนี้นะ อันนี้แค่เอาตัวเลขที่อยู่ในระบบที่ตรวจเช็คได้นะยัง สิบหกจุดสี่ สิบหกจุดห้า ล้านล้านนี่ เห็นไหม จี ดี พี ประเทศไทยนี่ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบหก ล้านล้านช่วงที่พีคสุด แต่นั่นนี่นี่มันท่วม จี ดี พี แล้วพี่ นะผมเชื่อว่า จี ดี พี นะตอนนี้มันน่าจะติดลบมากกว่าเพราะเราไม่รู้ตัวเลขที่แท้จริงเลยว่าตกลงมันเท่าไหร่กันแน่วะ นะภาคการส่งออกนะเราก็รู้ว่าติดลบทุกปี ใช่ไหมเราส่งออกน้อยลงน้อยลงเพราะอะไรครับราคาแข่งขันไม่ได้ สินค้าล้าสมัย เราไม่มีนวัตกรรม ดังนั้นภาคการส่งออกมันติดลบทุกปีทุกปีแล้วเนี่ยวันนี้เราจึงพึ่งเครื่องยนต์ตัวเดียวคือเครื่องยนต์การท่องเที่ยวไงครับ ก็เลยงงว่าเอ้ยมันยังมีด้วยคนที่เรียกร้องลุงเนี่ย ฮะยังมีเหรอ แล้วทำ ไอ โอ ก็ทำให้มันเนียนๆหน่อยอย่าให้เขาจับได้มันน่าอาย เออ เชื่อว่ารัฐบาลของลุงนะ จี ดี พี เฉลี่ยนะไม่เคยเกินสองเลย เอา จี ดี พี ไม่เคยเกินสองนะไม่ใช่เฉลี่ยครับนะแต่ถ้าเฉลี่ยเนี่ยไม่เกิน หนึ่งจุดห้า หนึ่งกว่าๆเท่านั้นเอง จี ดี พี เรายังไม่เคยมีช่วงไหนที่เกินสองนะครับ แปดปีที่ผ่านมาเก้าปีของลุงเนี่ย แต่ถ้าเอาค่าเฉลี่ยนี่หนึ่งกว่าๆเท่านั้นเอง ทำไมถึงถึงมามีคนอยากให้ลุงกลับมาแล้วมีใครบอกว่าสมัยลุงนี่ใส่ทองเต็มตัวนะ เออเป็นไปไม่ได้นะวันนี้กระบวนการ IO ล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วยิ่งกดเข้าไปดูแหล่งที่มาของไอ้พวกรูปภาพกราฟิก info เหล่านี้นะ หาที่มาที่ไปไม่ได้ เออ นะ ดังนั้น ประเทศเรานะมี จี ดี พี ที่ต่ำที่สุดในอาเซียนแล้ว ประเทศอื่นก็ไปห้ากว่า ห้าจุดเจ็ด ห้าจุดแปด ไปโน่นกันหมดแล้วเราหนึ่งกว่าครับ นะนำโด่งเลยเวียดนาม นะครับเวียดนามกับฟิลิปปินส์พอๆกัน อ่า มีอินโดมีอะไรกัน มีสิงคโปร์ มีบรูไน มีพม่ากัมพูชาเนี่ยครับในเหล่านี้นะครับไทยล้างท้ายนะครับน่าภูมิใจไหมครับเราเป็นที่หนึ่งจากอันดับล่างสุดนะครับ เออ และในกระบวนการยุคลุงเนี่ยครับยุคลุงเป็นยุคที่ทำให้แล้วให้บ้านใหญ่กลับมายิ่งใหญ่ ตอนปฏิวัติยึดอำนาจเขามาหาว่าเขาเนี่ย นะครับเต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชัน เต็มไปด้วยผู้มีอิทธิพล จะต้องมีการปฏิรูปการเมืองแต่หลังจากไปยึดอำนาจมาแล้วนี่ การสืบทอดอำนาจก็ต้องอาศัยพวกบ้านใหญ่ นะก็ต้องเที่ยวเดินสายไปขอพบเขาแล้วก็ดึงเข้ามาตั้งพรรค แล้วก็หนุนตัวเองเป็นนายก อย่างนี้เหรอยังจะเรียกร้องให้กลับมากัน เห็นไหม เออ ดังนั้นวันนี้ยุคบ้านใหญ่ยุคผู้มีอิทธิพลเนี่ยกลับมาในยุคไหนครับ ยุคลุงหรือเปล่า ปราบปรามได้ไหมผู้มีอิทธิพลเนี่ย มีการปราบปรามไหม ยาเสพติดก็ยังเต็มบ้านเต็มเมือง แล้วบอกว่าอยู่ยุคยุคลุงนี่โอ้โหดีกว่ายุคนี้ผมว่าเน่าพอกัน เออ วันนี้หลายคนมันควรจะหมดบทบาททางการเมืองไปแล้วนะ แต่เขาก็กลับมาได้ไหนๆก็ในยุคลุงนี่แหละไอ้บ้านใหญ่หลายๆบ้านนี่นะ มันจะตายอยู่แล้ว แต่ลุงก็ไปลากกลับมานี่ไงวันนี้เลยกลับมาเบ่งบานแล้ววันนี้ไอ้พวกนี้ก็มาอยู่ในรัฐบาลชุดนี้เหมือนกันเห็นไหมครับ ก็ฝีมือลุงนะ มันต่างกันยังไง อ่านะครับ วันนี้นะ ในยุคลุงนี่นะกฎหมายโคตรถูกบิดเบือนเลย การตีความกฎหมายนะเพื่อเอาประโยชน์เข้าตัวเนี่ย ยุคลุงนี่สุดๆใช่ไหมตีความกฎหมายได้แบบมากอ่ะเอาแค่นี้แล้วกันครับหลายเรื่องนี่รู้สึกจะฝืนความรู้สึกประชาชนครับ แล้วก็มีข่าวอย่างเดียวนะในเรื่องคอรมอเนี่ยมีข่าวเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันฉ้อฉลอยู่ตลอดเวลาครับแล้วมีการจับไหม มีการเอาใครมาลงโทษได้สักคนไหม คดีเต็มแต่ก็ไม่คืบหน้าอย่างเงี้ย บางคดีก็โดนดอง แค่เรื่องนาฬิกานี่ก็ยังจับมือใครดมไม่ได้นะครับ เออแล้วนี่เนี่ยยุคนี้คุณยังจะถามหายุคลุงอีกแล้วว่ายุคลุงนี่จะทำลายกระบวนการยุติธรรมไปจนแทบจะพังพินาศขาดความน่าเชื่อถือ ไอ้รัฐธรรมนูญก็โคตรพิสดารนะจนทุกวันนี้ที่เรากำลังจะเรียกร้องให้แก้ไขเนี่ย ทั้งนี้เราเสียเงินมากมายในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมาเสียเงินในการทำประชามติอีก แล้ววันนี้กำลังจะเรียกร้องให้แก้รัฐธรรมนูญฉบับอัปรีนี่เห็นไหมครับ เออมีใครยอมรับบ้างว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับที่ดีเป็นฉบับปราบโกงจริงไหมใครช่วยบอกผมหน่อยดิว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันฉบับปราบโกงมันปราบโกงยังไง เออนะ ดังนั้นจะทำ IO เนี่ยนะทำ IO เรื่องจริงดีกว่าไหมอย่าทำ IO น้ำเน่า แล้วยังไงครับทำลายนะ ทำลายประชาธิปไตย นะครับวันนี้นะ พรรคที่ชนะที่หนึ่งไม่ได้เป็นรัฐบาลนะ มันเริ่มตั้งแต่ยุคไหน นะครับ พรรคที่หนึ่งเพื่อไทยรอบที่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลเพราะอะไรพรรคที่สอง ไปรวบรวมพรรคเล็กพรรคน้อยแล้วก็เอาสวมาร่วมกันโหวต จนได้เป็นรัฐบาลนะครับนี่คือความอัปรี ทางกระบวนการประชาธิปไตย เออใช่ไหมครับ เนี่ย วันนี้สังคมไทยนะครับ ทุกคนก็ เรียกร้องเอาแต่สิ่งที่ตัวเองอยากจะได้ใครขัดใจก็ด่ากัน สังคมไทยแตกแยกแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายเป็นพวก วันนี้สังคมไม่ได้แยกกันที่ความดีความเลว แต่กลายเป็นแยกที่พวกมึงพวกกู คนที่กูเชียร์เท่านั้นคนที่กูไม่ได้เชียร์ทุกอย่างผิดหมดพวกกูทำทุกอย่างถูกหมด กลายเป็นระบบสังคมอุปถัมภ์ เล่นพรรคเล่นพวกตั้งแต่ระดับข้าราชการระดับสูงลงมาครับก็ยังลบกันนะครับแทนที่อยู่ด้วยระบบคุณธรรม ใช่ไหมเล่นพวกกันไม่ใช่พวกกูก็ทำลายมันถ้าพวกกูก็ออกปุ๊บมึงเข้าไปใช่ไหมครับนะมันสืบทอดมาตั้งแต่ยุคลุงนะ แต่ไอ้พวกที่เรียกร้องลุงกลับเนี่ยเอาคุณช่วยหาข้อมูลมาหักล้างมาเถียงผมหน่อยสิ ว่าทำไมถึงจะต้องเอาลุงกลับมาอีก